ตอนนี้จนมากเลยอะ
นี่รถส้วมมารับแล้ว
Skibidi Skibidi โหแล้วมันนั่งนั่งได้คนเดียว
เฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ
ยอดทุกคนวันนี้เรากลับมาเล่น บล็อกสปิน กันอีก แมปนี้ก็เป็นเหมือนพวก FiveM เข้าไปนัวใส่นัวกัน ความยากของมันคือตายแล้วเงินหล่นของหล่นหมดทุกอย่าง แล้ววันนี้พวกเรามีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวคือการเข้าไปเป็นแก๊งสเตอร์ เข้าไปปล้นฆ่าแล้วก็ชิงทรัพย์ เพื่อให้ตัวเองร่ำรวย เอาล่ะวันนี้พวกเราจะกลายเป็นแก๊งสเตอร์อย่างเต็มตัวได้หรือเปล่า ไม่ได้เล่นเกมนี้นานที่นี่ก็ยังเถื่อนเหมือนเดิม
อุ้ย
เถื่อนจริงเปล่าไม่รู้ ต้องไปดูเอาเอง
ใช่
โอเค เราต้องไปหางานทำกันก่อนทุกคน ระวังเด้อระวังเด้อ
โอ้ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อย่าไว้ใจใครแถวนี้ จอดไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้ย
มา
โลมาล็อกรถยังอ่ะ
ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว มาเร็ว ทำงานกันดีกว่า
โอเค
ทำงานชีวิตจริงไม่พอต้องมาทำงานในเกมด้วย เพื่อเก็บเงินไปให้คนอื่นปล้นอีกทีหนึ่ง
มาจ้า สมัครงานหน่อยพี่
<laughs> ใช่ อ่า เรามีทางหนีทีไล่นะ เฮ้ย มันมีเด็กเก่าอะ เด็กเก่าร้านนี้ เดี๋ยวจะระแวงเราหรือเปล่า <laughs>
เฮ้ยเวลหนึ่ง
เดี๋ยวหนึ่งอะดิ รับน้องหน่อยไหม <laughs> รับน้องหน่อยไหม กลัวน้องไปเรียกพวกมาดิ เริ่มจากการเป็นคนดีก่อนดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีกัน อย่าตีกัน
ไม่จุ๊บออกกำลังกายไง
อ๋อ เก็บสักห้าร้อยก็พอแล้ว เดี๋ยวฟาร์มห้าร้อยแล้วก็เก็บดอกเบี้ยที่น้องแล้วแหละเราไปสุ่มกัน
เออ
<laughs> โหยอดปล้นน้องเลยอะน้องลาออกแล้ว เอ้าน้องกลับมา เฮ้ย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 
เว้ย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 
เอาดิเอ้ยน้องเปิดก่อน สวยดิ
เอ้ยเปิดก่อนเหรอเปิดก่อนเหรอ
สวยดิ เปิดก่อนได้ปูดจังหวะเนี้ย
เฮ้ยตาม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 
มาดิ ลุมลุม ห้าว
อ่าอ่าได้ได้มามาดิ
ห้าวอ้าว อ่าเอาดิเรียบร้อย
เอ้ยเฮ้ยกระทืบลงมาเฮ้ย
<laughs> เรียบร้อย
เฮ้ยทำไมจุ๊บใส่ไม่โดนวะ
ต่อยต่อย ต่อยสวย
โอ้ย โลมาจัดการ
จัดการให้ อืม
ตีตี
ห้าวหรือห้าวหรือ
ตีเงินเงินอยู่ไหน
ไหนเงินได้ไหม เงินได้ไหม
เงินเงินทำไมดอกแดกดอกแดก
อ้าว ไม่มีเงินเหรอเนี่ย
โอ้
ห้าวไง ห้าวไงป่ะ ก็ไปทำงานกันต่อดีกว่า
อย่าเป็นคนห้าวไอ้น้อง
จริง เฮ้ย มันมา มันมา เอาดิ เอาดิ โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ได้ สองลุมหนึ่งฮะ
อืมอืม
อยากโดนว้าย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 
อืมอืม
เออนี่เดี๋ยวจุ้มจัดการต
อ่ะ อื
ี
ม
โอ้เงินลงมาเก็บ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 
อืม เออรอบนี้แหละได้เงิน มันเอาเงินมาให้สินะ
โว้ thank you
โอเค ปะปะปะเรามุดท่อหนีดีกว่า เดี๋ยวมันมา เดี๋ยว ดูลาดราวก่อน ทุกคน
แกงพี่หดนะ
ใช่ กลัวจนหัวหดเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ มีใครไหม โอเคทางโล่งปะนี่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 ฝากเงินก่อนอันดับแรก ฝากให้หมด เอาเงินในบัญชีเหลืออยู่สองพันนี่ว่า
ว้าวเยอะอะ
<laughs> สุ่มสุ่มจังหวะนี้ต้องสุ่มมาแหละ ไหนดูซิว่าวันนี้เราจะได้อาวุธอะไรซึ่งอาวุธของร้านพ่อค้าคนนี้คือเราเลือกซื้อไม่ได้เพราะว่าพ่อค้าให้เราสุ่มอย่างเดียวพ่อค้าหลอกกินเงินสุ่มพื้นฐานก่อนแล้วกันถ้าคนจะดวงดีสุ่มพื้นฐานก็ต้องได้ของดีไม่ปลื้มเลยวะ <laughs> หิน
ปีใหม่ปีใหม่ต้องดีแหละ
ใช่โอ้โหห้าสิบห้าดอลได้หินมาพ่อค้าโคตรกดราคาเอาดี
โอ้โหได้แก้ว
มา ได้เลยขออะไรที่มันถือแล้วตีได้ไหมอัปเกรดราคาดีว่าห้าสิบห้าเหมือนจะไม่ได้อะไรเอาเป็นหนึ่งร้อยสิบแล้วกัน
ขั้นสูงไปเลยเจ๊อุ้มอะ
ไป ขออะไรก็ได้ดีๆหน่อย
ประทัดไปเลยไป
ได้ไหมอุ้ยปืนปืน โอ้ โอ้โห
โอ้ได้ขาเก้าอี้
แล้วมันเลยปืนไปอะเมื่อกี้ปืนสองอัน
เจ๊อุ้มได้ประทัดมาแล้ว
เหมือนจะอุ้มจะได้ของดีจังวะ
ใช่แล้ว มีแต่ของดีๆของเจ๊อุ้มอะ
คือมันเลยปืนไปหมดเลยอะ พ่อค้าขี้โกงแบบเนี้ย ได้โหลมาเต็มเลยวะไม่ได้อะไรเลยวะขั้นสูงเอาขั้นสูงกว่าดีว่ามาห้าร้อยเก้าสิบดอล
โอ้
ทำงานแทบตายสุดท้ายได้
ขวด <laughs> ได้แก้ว
ได้อะไร ได้ปืนเฮ้ยได้ปืน
เฮ้ยดี
เฮ้ยแจ๋วปืนซึ่งเออ หลายลูกเวลาเราได้ปืนนะทุกคนเราต้องซุ่มเดี๋ยวเราโดนโฟกัส
หมด ใช่เดี๋ยวพวกจะมาฆ่าเรา
โหลแก้ว damage ยี่สิบเอ็ดแก้ว damage สิบหกหิน damage สิบหกก้อนอิฐยี่สิบห้าอ่า damage ปืนโอ้สิบสามเองวะนี่สองอัน damage แรงสุดเดี๋ยวเราสุ่มกระสุนเพิ่มดีกว่าสุ่มได้แค่ครั้งเดียวเจ็ดร้อยยี่สิบโคตรแพงอ่ะ
เอาเลย เอามาสุ่มเลยเดี๋ยวมีคนมาเห็นเรา
เฮ้ยห้าสิบนัด ร้อยนัด
สิบนัด
<laughs> แล้วมันลงมาสิบนัด
<laughs>
<laughs> เราจะยิงใครตายไหมเนี่ย damage สิบสามเนี่ยเจ้าอุ้ม
มันต้องมีสักคนที่ตายแหละโลมา <laughs>
มา วันนี้ความยิ่งใหญ่ของแก๊งสเตอร์เรามากระดวงฮะวันนี้พวกเรามีดวงเต็มเป่า
ใช่
แน่นอนว่าโอ้เจอเหยื่อเจอเหยื่อไหน test ปืนหน่อยน้องเด็กใหม่แล้วก็ทำร้ายได้ง่ายๆชนดิเจ้าอุ้ม จัดการ ชน อืม
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอะ
อุ้ยอุ้ย
อะ โดนอะไร
ใครยิงเรา
เออคืออะไร
เฮ้ยใครยิงเราอ่ะ
นั่นน่ะดิ
มีคนยิงเราแต่เรามองไม่เห็นน่ะ
เราส่องก่อน ใครวะทุกคนเดี๋ยวผมไปเก็บของก่อนหวังว่ามันจะยังอยู่ว่าแต่มันคือใครเอาดี
อยากรู้เลยอ่ะ
จริง เราไม่เจอตัวนะ เก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน
เงินเราปะ
เงินทุกคนเลย
มีของเจ๊อุ้มไหมอ่ะ
มีรอบนี้ความยิ่งใหญ่ของแก๊งสเตอร์พวกเรา มันกำลังจะเกิดอีกรอบ เอาแร่เอ้ยเจอเหยื่อวะเจอเหยื่อวะน้อง
เฮ้ยขับชนอย่างเดียวลงมา
อุ้ยอะไรอะอะไรวับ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 เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตังตังตัง
เอาดี
รวยวู
ว้าวได้ตังค์แล้ว
เจ๊อุ้มได้คันเบ็ดมาด้วยลงมา
เอาดีเฮ้ยได้เบ็ดเหรอ
จริงจริงนี่ไง
เฮ้ยเบ็ดคืออะไรอะไปลองใช้เลยแล้วมันเอาไว้ตีเหรอ
มันเอาไว้ตกปลาหรือเปล่าลงมาลองไปที่ที่มีน้ำดิ
ไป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 เราไปตกปลากันก่อน
ที่ชายหาดปะ
จัดไปถ้าตกปลาเราได้ตังค์นี้คือแจม
เฮ้ยดีเลยอ่ะ
ไปตกปลากันก่อนหวังว่าจะตกได้นะ
เฮ้ยตกได้จริง
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงที่ตกปลาสวยดิสวยดิอาจอด ไหนดูดิตกปลาดิ ตกปลาได้ตังค์เปล่า
อ๋อเจ๊อุ้มต้องมีเวลสี่สิบก่อน
เสียดายอ่ะเราไม่ได้ตกปลาให้ทุกคนดูเลย ไอ้มันมีคนแอบเนียนขึ้นไปข้างบนปะ
เอ้ยพวกงี้หรือเปล่าที่มันยิงเราอะ
ไม่รู้แหละ เราเอามันก่อนไปไหนแล้ววะหนีไปแล้ว
เหรอ
ใช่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 
ไปเข้าร้านสเต็กเลย
ไปร้านสเต็กดีกว่าอืม มาแล้วน้อง
พี่มาแล้ว
เอาดิเอาดิ
อ่า
สวย สวยสวย สวย มันไม่ตายวะกระสุนหมดแล้วอะโคตรน้อยเลย
อุ้ยไม่เป็นไรอ่ะทำไมมัน เหลืองๆเฮ้ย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 
เวล up เวล up ชนดิชนดิปลาดิมีมีอะไรปลาปะ
รถส่งแก๊สปะเนี่ยรถส่งแก๊สรถส่งแก๊ส
รถส่งแก๊สวะรถส่งแก๊สวะ
เฮ้ยมันเข้าไปในร้านว่ะ เฮ้ยออกเรามาออกเรามาออกแล้วโอ๊ย
สวยสวย ขอตังค์หน่อยเอาตังค์มาจัดการ
เออเออเออเป็นไงนะ
อืม เออ <laughs> ไปซุกเข้าไปนู่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยของเยอะว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ของเยอะของเยอะใช่เฮ้ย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 เจิมจัดดิ เจิมจัดดิ
ไหน
เฮ้ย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 
เป็นไงมันอะ ตาย
อ่ะตายแล้วเหรอเรียบร้อยโอ้โห
ไม่มีของเลยอะ
ของบานเลยว่ะเมื่อกี้ เฮ้ยพนักงานโดนดิอืม อืมอืม จัดการปิด damage
ต
เออสวย
ี อู้ตังตังตัง
โอ้ยรวยรวย เฮ้ยพวกเราครองเมืองแล้วเนี่ยแค่นี้หรอง่ายไปปะ
ไป
ปะไปร้านอะไรนะคนแบกของไหมดูดิมีคนอ่ะ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเหมือนเซเว่นอะ
เออร้านสะดวกซื้อเราต้องเตรียมตัวนะเจ๊อุ้มเดินเข้าไปก่อนเปิดแมปก่อนเปิดแมปก่อน โอเคเดินเข้าไปเดินเข้าไป
แล้ว
เดินเข้าไปเดินเข้าไป เอ้ยอืมอืมอืม
เฮ้ยเวลมันอัพเหรอ
เฮ้ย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  เอานี่เอานี่ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอานี่เออสวย เอาคนละคนคนละคน
ตี
เอ้ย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 มันเกิดตรงนี้ มันเกิดตรงนี้ อืมตีสวย
ไป ตุยไปเลยตุยตุย
สวย สวยสวย ปิดให้แจ๋ว
ว้าว
โอ้ยโอ้ยคนนี้โคตรรวย
โอ้ รวยรวย
โอ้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 มาถ้าเอา airdrop งั้นเราก็ต้องบวกดิฮะรอเลยล่ะเอาดิ
เออ
อืมเอาเอาวืดวืด
อ้าวพี่เป็นไรอ่ะ
วืดเอ้ยเก็บ airdrop ดีกว่า airdrop นี้ของดีระวังให้ด้วยนะ ระวังให้ด้วยนะ
ให้จุ้มระวังได้ได้ได้
โอ้รวย เฮ้ย เอามันดูดไปหมดเลยอะ บทสรุปเกมนี้คือนักเลงแพ้พวกโปรถ้าชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยล่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้าพวกเราแก๊งสเตอร์
บ๊ายบายแก๊งสเตอร์